สวัสดีครับ วันนี้ ช่างใหญ่ได้รับการประสานจาก ประธาน และกรรมการ หมู่บ้านเอื้ออาทรสายไหม ซอย 33/1 นะครับ นี่ก็
นี่ทำไม น้องเขามาตัดผมเปล่าวะ
นะครับทีมงานจากสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่นะครับ ได้รับเกียรติ
อ๋อหนูมากินข้าว
นะครับ ให้มาตัดผมฟรีให้ชาวบ้านนะ ก็ เราตัดกันตั้งแต่9 โมงครับ9 โมงจนถึง นี่ก็ บ่าย 2แล้วนะ ตัดไม่หยุดเลยครับ ตัดไป30 กว่าหัวแล้วนะครับ ลมก็แรงนะครับดูสังเกตบรรยากาศลมครับ
นั่งทับไว้พี่นั่งทับไว้
ช่างเก๋นะครับลำลูกกาคลอง 6นะกำลังตัด ขยับทรง ความคุยขึ้นให้รองประธานนะครับกิติกานะ เป็นประธาน ตัดไปแล้วนะ ครับช่างเก๋ตัดไปกี่หัวแล้ว
ห้าหัวได้
ห้าหัวได้เมื่อยไหม ไม่เมื่อยนะเมื่อวานเธอตัดไปกี่หัว วัดหนองใหญ่อ่ะ
สี่
อ๋อ2 วันก็10 กว่าหัว
เนี่ยห้าหรือหกเนี่ยแหละ
เอาโอเคโอเค5-6แล้วกันงวดนี้5-6งวดนี้ สั้นๆนะครับ
เยอะมาก
ก็ตัดจนเมื่อยนะ บรรยากาศครับ ข้างหลังเอาผ้าคลุมซอยคลิปหนีบไปหน่อย มันจะเสร็จผมจะหล่นใส่เสื้อพี่เขาอะหาคลิปมา ไม่งั้นเธอไปหาเชือกฟางก็ได้มามัดปอกล้วยก็ได้เชือกกล้วยอะ
ไปโคราชกันนะ
มีไหม ไปหามา ตัดผมยังไงก็ได้อย่าให้ลูกค้าคันคอคัน เสื้อ เป็นช่างเราต้องคิดด้วย บอกให้อยู่ใกล้ๆกันนะพวกมือใหม่อ่ะอย่าอยู่ไกลกัน ให้อยู่ใกล้ๆกันไว้เนี่ยช่างวิวกับพี่ ต่อยอ่ะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ไอ้ต่อยตัดกี่หัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ลานบิน ที่สี่
เอาแล้วเข้าเป้าแล้ว
ลานบินค่ะอาจารย์
ตัดไปเลย ช่างต่อยนนทบุรีนะ เรียนตัดผมชาย15 วันวันนี้ก็มาออกหน่วยเธอเรียนไปกี่วันแล้วช่างต่อย
หายไปประมาณ5 วันนะที่ไม่อยู่
ไม่เธอเรียนกี่วันแล้วนับวันเรียนอ่ะกี่วันแล้ว
อันนี้ไม่ได้เอาความยาว
4-5 วันไหม
อาทิตย์กว่า
ประมาณ7 วันแล้วเหรอ
อุ้ยถึง10 วันแล้ว
ฮะ 10
ลบ15 วันลบไป5ก็เหลือ10
ก็เหลืออยู่ประมาณ10 วันก็ตัดเรียนไปประมาณ5
เหลือ 10
วันแล้วแหละ อ้าวตัดไป มาดู ช่างวันตัดไม่หยุด นี่ก็ผลงานช่างวันนะ ผลงานช่างวันตัดปลายตรง ช่างวันก็ตัดสวย ครับจากจิตอาสาจากวัดนะ ตัดสวยครับ นะครับ มาดูนะครับเทคนิคการตัดผมของช่างวันนะ นี่ข้างหลังก็เป็นอุปกรณ์นะครับ ตัดทั้งผมหญิงผมชายนะครับเนี่ย อุปกรณ์ นะครับ ตอนนี้จิตอาสามาทั้งหมดนะครับ5ชีวิตนะ มีช่างต่อยนนทบุรีนะครับช่างนิดหนองบัวลำพูช่างวิวนครศรีธรรมราช ช่างต่อยนนทบุรีแล้วก็ช่างเขคลองหกนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับสดๆของการออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนของทีมงานช่างใหญ่นะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งครับช่าง สมคิดนะครับช่างสมคิด อยู่เขตบางเขนนี่เองนะครับ ช่างสมคิดได้อะไรมั่งวันนี้ ได้อะไรมั่ง
Skinhead Skinhead ครับ
ได้ตัดผมทรง skinhead 2ทรง
ครับ
ว่าจะมาให้ตัดทรงเรียนไม่ได้ตัดเลย นะก็ไม่เป็นไรโอกาสหน้าค่อยว่ากัน ให้เราไปเรียนอะไรก่อนเราจะได้ตัดได้มากกว่าค่าทรงนะ
ครับ
เห็นไหมนู่นน้องๆเขาก็อยากจะตัดผมอ่ะต้องไล่กลับบ้านเนื่องจากเวลาหมดแล้วไม่งั้นไม่ได้กลับบ้านหรอกพวกเรา นี่ก็ตั้งใจว่าจะเลิกตอนเที่ยงเรียนบ่ายโมงใช่ไหม นี่บ่ายสอง บ่ายสองยังไม่ได้กลับเลย กว่าจะเคลียร์เสร็จก็ประมาณไม่เกินบ่ายสองโมงครึ่ง ต้องรีบ เก็บปิดกิจกรรมแล้ว นะครับเดี๋ยวช่างสมคิดไปเก็บป้ายหน่อย ป้ายที่ตัดผมฟรีเก็บมากองไว้ข้างล่างเลยถือกระเป๋าใส่นี่เอากระเป๋าไปด้วย นะครับ ช่วยๆกันนะครับ ช่วยๆกันนะช่วยๆกัน เก็บป้ายไปดูว่า เราตัดไปกี่หัวแล้วนะ ครับ เราตัดไปตั้งแต่ 9:30 นนะครับ ตัดไป30 กว่าหัวแล้วนะครับ คืนนี้เป็นผ้ากลมซอยฉุกเฉินใครลืมผ้ากลมซอยก็เอานี้ไปใช้กัน วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านประธาน กรรมการหมู่บ้านเอื้ออาทรสายไหม 33/1 นะที่ให้ความอนุเคราะห์ นะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ แล้วก็ดูแลอาหารเครื่องดื่มให้พวกจิตอาสาแล้วก็ลูกศิษย์ช่างใหญ่ได้กินกันอิ่มหนำสำราญแล้วก็มีแรงนะครับในการ ตัดผมให้ชาวบ้านต่อไป ก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนนะครับเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการนะครับลูกค้าเยอะๆ ขอให้มีความสุขกับการเรียนตัดผม ขอให้มีลูกค้าเยอะเฮงๆรวยๆนะครับเก่งวันเก่งคืนนะให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยแคล้วคลาดทุกคนก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับเป็นนักธุรกิจนะครับอยากจะค้าขายอะไรก็ขอให้สำเร็จนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ